สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ช่างยศนะจะบอกวิธีนะครับ การแก้นะครับกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านซ้ายมือของหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ของโฟลเดอร์ต่างๆนะครับนะฮะ ว่าแก้ยังไงนะครับ ดูแล้วชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ นี่นะครับมาดูนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ มันจะมีรูปสี่เหลี่ยมนะครับ หน้าเดสก์ท็อปนะครับ เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ หน้าเดสก์ท็อปอย่างนี้นะครับ ขึ้นมานะครับบางท่านก็ตกใจนะว่ามันขึ้นมาได้ยังไงนะครับ นะมาดูวิธีแก้กันนะครับนะ วิธีแก้ก็วันนี้นะท่านยศจะบอกวิธีแก้นะครับ นะมันจะขึ้นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ให้พี่น้องเห็นอย่างนี้นะครับ นะที่ชี้ดูให้ดูนี่นะครับ มันจะขึ้นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ มันน่ารำคาญนะครับบางทีเราคลิกขึ้นไปนะโปรแกรมที่เราไม่ได้ใช้มันขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับผม วิธีแก้นะครับ วันนี้ช่างยศจะมาบอกให้ ว่าแก้ยังไงนะครับ ก็มาดูนะครับ
เราก็เข้ามานะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เปิดนะครับ
ที่เข้าไป
This PC นะครับ This PC ขึ้นมานะครับ
ขึ้นมา
ขึ้นมานะครับนี่นะจะมีหน้าอย่างนี้นะครับผม พอขึ้นมาหน้า This PC เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ให้เอาเมาส์นี่นะครับ ซ้ายนะครับ ไปที่ตัวคำว่า view นะครับ นะตัวนี้นะครับคือ view ตัวนี้นะครับ เข้ามา view เสร็จแล้วนะครับ ก็มาหานะครับ หัวข้อนะครับที่ ชื่อว่า item นะครับ check box นะครับผม นี่นะครับ item check box นะครับ มันจะมีนะครับ เครื่องหมายถูกอยู่หน้าสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เอาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ นะให้เอาเครื่องหมายตัวนี้นะครับ ออกไปนะครับ คลิกซ้ายออกไปเลยนะครับผม แล้วก็พอออกไปแล้วนะครับ ท่านก็ปิดนะครับ หน้านี้ไปนะครับผม ปิดกากบาทสีแดงนะครับ ออกไปนะครับ แล้วก็มาดูนะครับนะฮะไม่มีนะครับ ไม่มีสี่เหลี่ยมหน้าเดสก์ท็อปนะไม่มีสี่เหลี่ยมหน้าโฟลเดอร์ในเดสก์ท็อปแล้วนะครับ แล้วก็โปรแกรมต่างๆ ไม่มีแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ นี่คือวิธีแก้นะครับ สี่เหลี่ยมหน้าเดสก์ท็อปนะครับ สี่เหลี่ยมหน้าโฟลเดอร์นะครับ สี่เหลี่ยมหน้าโปรแกรมต่างๆนะครับ วิธีแก้นะครับ ก็ มีอยู่แค่นี้นะครับ ชมแล้วนะครับ ดูแล้วนะครับ ศึกษาแล้วนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม